ต่อไป ยกตัวอย่างมาอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องเรือนะครับอันนี้อยู่ วรรคที่สองแล้วนะครับเรื่องที่ห้า นาวังคะปัญโห นาวะแปลว่าเรือนะครับอังคะก็คือคุณสมบัตินะคุณสมบัติของเรือก็มีเยอะนะครับแต่เอาเฉพาะที่เกี่ยวข้องหรือว่าต้องการอุปมาให้สอดคล้องกับโยคีนักภาวนา เพื่อทำให้แจ้งอรหัตผลนั่นเอง นาวังคะปัญโหปัญหาว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติของเรือนะตรงนี้มีสามประการ พระเจ้ามิลินก็ได้ถามพันเตนาคเสนะนาวายะตีนิอังคานิคเหตับบานีติยังวเดสิ ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญ ท่านกล่าวซึ่งคำใดเอาไว้ว่า พึงถือเอาซึ่งองค์สามคุณสมบัติสามข้อแห่งเรือดังนี้ คุณสมบัติสองสามข้อที่พึงถือเอานั้นเป็นยังไงบ้างนะครับท่านก็บอกทีละอย่างทีละอย่างไปนะครับประมาณนี้นะก็จะมีลักษณะทำนองนี้หมดเลยนะครับ ก็บอก ยะถามหาราชนาวานี่คุณสมบัติที่หนึ่งพหุวิทะดารุสังคาตะสมวายะบหุมปิชนังตารยติอันนี้คุณสมบัติที่หนึ่งก็คือเรือเนี่ยมันมีไม้ต่างๆมาผสมรวมกันหลายๆชนิด แต่ยังชนเป็นจำนวนมากให้ข้าม ฝั่งหรือว่าข้ามจากแม่น้ำได้นะอันนี้ก็คือที่รวมของ ไม้นานาชนิดนะเรือสมัยเก่าเขาเอาไม้ทำเนาะเอาไม้หลายๆชนิดมาประชุมรวมกันสมวายะก็คือมารวมกันรวมของท่อนไม้นานาชนิดแต่ก็สามารถที่จะ ยังชนประชาชนให้ข้ามฝั่งได้เป็นจำนวนมากนี่ก็ อย่างที่หนึ่งนั่นเององค์ที่หนึ่งก็ฉันนั้นเหมือนกันแหลนะครับ ท่านโยคีผู้เป็นพระโยคาวจรปฏิบัติธรรมนะครับก็ให้พึงเป็นผู้ที่ นำ ส่วนหลายๆส่วนประกอบรวมเข้าไปนะประกอบด้วยธรรมที่เป็นส่วนประกอบก็เหมือนเรือนั่นแหละประกอบเข้าไปประกอบด้วยธรรมหลายๆประการเข้าไปนะครับแล้วก็ยังชาวโลกแล้วก็ชาวเทวโลกชาวโลกก็คือพวกเรามนุษย์นี่แหละและชาวเทวโลกก็คือพวกเทวดาให้ข้ามได้นะประสานกันได้นะครับอย่างนี้ก็จะข้ามโลกข้ามเทวโลกได้ คุณสมบัติที่เอามารวมกันเหมือนกับเรือที่มีไม้หลายๆส่วนมารวมกันก็จะมี อาจาระนะครับอันนี้ก็คือ ความประพฤติทางกายวาจามีศีลศีลคุณนะครับวัด วัดต่างๆปฏิวัตินะครับแล้วก็ธรรมะอื่นๆเยอะแยะมากมายผสมรวมเข้าไปใน เรือก็คือตัวพระโยคีนั่นแหละนะครับอย่างนี้นี่ก็เหมือนเรือเลยนะครับก็อย่าลืมกันนะมีหลายๆส่วนมารวมกันนะครับมารวมประชุมเข้าไปใน ตัวนักปฏิบัติเหมือนเรือนะครับคุณสมบัติที่สองนะครับ นะคุณสมบัติที่สองก็ ประมาณนี้นะครับตามนี้นะก็คือสหตินี่ก็คือทน <laughs> ทน นะ เรือเนี่ยต้องทนอะไรบ้างก็ทนสู้คลื่นแรงกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากนะครับแรงกระแสน้ำวนต่างๆนานาต้องทนได้ทนไม่ได้ก็เรือพังนะนะอย่างนี้นะครับก็ทนพวกคลื่นต่างๆกระแสน้ำอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ฉะนั้นเหมือนกันนั่นเองนะครับท่านโยคีก็ต้องแบบเดียวกันก็คือพึงอดทนนะท่านโยคีก็อดทนทนเหมือนเรือเลยนะครับเรือก็ทนกับ คลื่นแรงกระแสน้ำเชี่ยวซัดมาก็ไม่เป็นไรก็พอได้ก็อาจจะโยกโคลงบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าไม่จมอ่ะท่านโยคีก็เหมือนกันนะก็ต้องอดทนกับอะไรบ้างเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับพหุวิทะกิเลสะอูมิเวขังเป็นต้นเนี่ยนะก็คือท่านโยคีก็ต้อง ทนต่อคลื่นกิเลสนานาประการนะกิเลสซัดเข้าไปโอ้โหนะต้องระวังนะครับอื่นๆอีกนะครับก็ทนต่อคลื่นอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับมีสิ่งที่อันตรายสำหรับนักปฏิบัติท่านโยคีที่เป็นนักปฏิบัติเนี่ยโดยเฉพาะท่านที่เรียกว่ามีศีลดีสำรวมระวังถือธุดงค์พวกนี้ก็จะได้ลาภสักการะเยอะก็ต้องระวังพวกนี้นะก็ต้องอดทนต่อลาภนะสักการะยศนะครับตำแหน่งนะ การเคารพนับถือบูชาการกราบการไหว้นะครับพวกนี้ก็ต้องอดทน อดทนต่อ แรงคลื่นคือสิ่งที่มีโทษในโลกเป็นจำนวนมากมันมีอยู่ในโลกนะพวกนี้มีอะไรบ้างก็มีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์โลกธรรมนั่นเองนะครับมีสัมมานะนะครับก็คือการนับถือรวมทั้ง วิมานะก็คือการดูหมิ่นด้วยนะครับในตระกูลทั้งหลายนะนักปฏิบัติบางคนเขาก็ชมเชยเหลือเกินบางคนก็ก็ไม่ชอบก็มีนะครับดูหมิ่นเอาก็มีก็นักปฏิบัติท่านโยคีก็ต้องอดทนเอาเหมือนเรือนะครับนี่คุณสมบัติที่สองของเรือดีเหมือนกันนะครับอย่างนี้ทำนองนี้นะท่านใดสนใจก็ลองมาอ่านดูนะครับก็มีเยอะเลยอย่างที่บอกไปแล้วหกสิบเจ็ด ปัญหาแต่ว่าในแต่ละปัญหาก็ยังมี องค์หรือว่าคุณสมบัติแยกออกไปนะไม่ใช่ว่า ปัญหามีอย่างละองค์ไม่ใช่งั้นนะครับอย่างที่ยกมาก็คือ เรื่องของลานี่มีหนึ่งองค์ประกอบนะครับก็คืออย่านอนเยอะนะครับส่วนเรือนี่มีสามนะก็อันที่หนึ่งก็จะเป็น เอาส่วนผสมหลายๆส่วนมารวมกันแล้วก็ข้ามโลกให้ได้นะครับเหมือนกับเรือนั่นแหละผสมด้วยไม้ต่างๆแล้วข้าม ฝั่งไปนะครับสองก็คืออดทนนะครับสามนะครับเรือเนี่ย นะเรือก็วิ่งไปนะครับลอยไปในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่นะครับนะก็ลอยไปเที่ยวไปในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่มหติมหาสมุทรเดนะครับมหาสมุทรก็แน่นอนทุกท่านก็คงรู้ว่ากว้างขวางมากมายลึกมากนะแล้วก็เรียกว่าโอ้โห มีอันตรายเยอะแยะนะครับนะ นี่อุปมาเหมือนเรือเนี่ยเที่ยวไปในมหาสมุทรที่ ใหญ่และลึกนะทีนี้ มหาสมุทรที่ว่าใหญ่และลึกนี่มัน จะประมาณต่างๆมันก็ประมาณไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยประมาณไม่ได้อะไรไม่ได้เลยลึกก็ลึกมากนะครับคลื่นก็แรงนะ รวมทั้งพวกสัตว์ต่างๆในทะเลก็แปลกๆไม่รู้จะมาล่มเรือเราเมื่อไหร่นะก็ต้องระวังนะครับก็มีชื่อปลาที่มีในพระไตรปิฎกนะก็ ไม่รู้เขาเจอกันหรือยังปลาติมินะปลาติมิมังคละเป็นต้นมี มังกระก็มีนะมังกรเนี่ยก็มี <laughs> อย่างนี้นะครับก็คือมีสัตว์แปลกๆเยอะในทะเลว่างั้นแต่นะก็เรือก็ ไปในมหาสมุทรก็ลึกประมาณไม่ได้อะไรต่างๆคือเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องทะเลนะดูเหมือนรู้เยอะก็จริงนะแต่ว่าโอ้โหยังมีหลายอย่างที่ไม่รู้นะครับท่านโยคาวจรก็เช่นเดียวกันก็ต้องส่งญาณหรือส่งจิตของตนเนี่ยไปในสิ่งที่ลึกซึ้งลึก มากลงไปซึ่งสิ่งที่ลึกซึ้งก็คือเรื่องอริยสัจสี่ซึ่งมีอาการสามรอบมีสิบสองอาการนั่นแหละนะครับท่านก็เอวะเมวะโขเลย เอวะเมวะโขมหาราชโยกินาโยคาวจเรนะติปริวัตตะดวาทสาการะจตุสัจจาภิสมยัปปเวเทมานสัง สัญจารยิตับบัง ดูก่อนมหาบพิตรฉันนั้นเหมือนกันแลอันท่านโยคีก็คือท่านนักปฏิบัติธรรมที่เป็นโยคาวจรผู้มุ่งปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอรหัตผลนั้นพึงส่งจิตไปให้จรไปนะส่งจิตไป นะในการที่จะได้ แทงตลอดตรัสรู้ในสัจจะสี่ที่มีอาการสามรอบมีสิบสองอาการนะก็คือในสัจจะสี่นะครับมีอาการสามรอบเท่ากับสิบสองอาการ เพื่อรู้จักว่านี้คือทุกข์ทุกข์นี้ควรกำหนดรอบรู้ ทุกข์นี้ได้กำหนดรอบรู้แล้วนี้สมุทัยสมุทัยนี้ควรละสมุทัยนี้ได้ละแล้วนี้นิโรธนิโรธนี้ควรกระทำให้แจ้งนิโรธนี้ได้กระทำให้แจ้งแล้ว นี้มรรค มรรคนี้ควรทำให้เกิดมรรคนี้ได้ทำให้เกิดสมบูรณ์แล้วควรส่งจิตไปให้จิตจรไปแบบนี้ซึ่งอันนี้มันลึกซึ้งมากเหมือนกับ เรือที่ วิ่งไปในทะเลหลวงกว้างขวางใหญ่ลึกมากนะอย่างนี้ทำนองนี้อันนี้ก็อุปมานะครับทำนองนี้ อิดังมหาราชนาวาตติยังอังคังคเหตับบัง ดูก่อนมหาบพิตร นี้คือองค์ที่สามแห่งเรือที่ ผู้ต้องการจะบรรลุ หรือทำให้แจ้งอรหัตผลพึงถือเอาภาสิตัมเปตังมหาราชะภควตาเดวาติเดเวนะสังยุตตนิกายวเรสัจจะ สังยุตเตท่านก็ยกพระพุทธพจน์มาจากคัมภีร์สังยุตตนิกาย มหาวารวรรคสัจจะสังยุตนะครับก็ยกพระพุทธพจน์มาอ้างอิงนะว่า วิตักเกนตาจะโขตุมเหภิกเว อีดังทุกขันติวิตักเกยาถะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเมื่อจะนึกเมื่อจะตรึกก็พึงตรึกพึงนึกว่า นี้ทุกข์ อิดังทุกขสมุทโยติวิตักเกยาถะพึงนึกพึงตรึกว่านี้ทุกขสมุทัย อยังทุกขานิโรโทติวิตักเกยาถะพึงนึกว่านี้ทุกขานิโรธะ อยังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาวิตักเกยาถะพึงนึกว่า นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้อันนี้ก็ยกพระพุทธพจน์มาประกอบด้วยนะครับ ในคัมภีร์นี้ก็นอกจากจะมีอุปมาแล้วในบางส่วนก็ยังมียกพระพุทธพจน์มาประกอบด้วยนะครับบางทีอย่างที่ได้กล่าวไปตอนต้นๆนี้นะมีสรุป ผู้บรรลุธรรมมีสรุปหลักธรรมต่างๆมารวมไว้ที่นั่นที่นี่ เรียกว่าองค์ความรู้เยอะทีเดียวนะครับอย่างนี้ทำให้ท่านที่ได้ศึกษาคัมภีร์นี้สามารถไปค้นคว้าในพระไตรปิฎกได้อีกเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะในเมณฑกปัญหานี่เรียกว่า คนที่ ชำนาญในพระไตรปิฎกดีนี่เห็นภาพเลยว่าโอ้ คำนี้อยู่ตรงนี้อีกคำหนึ่งอยู่อีกหนึ่งที่เอ๊ะมันดูเหมือนจะขัดกันแต่จริงๆไม่ขัดกันเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คัมภีร์มิลินทปัญหานะพอเรียนมาแล้วก็ คงจะได้ ข้อสรุปหรือว่าคงจะพอรู้จักคัมภีร์นี้นะครับก็ค่อยไปศึกษาละเอียดต่อไป